ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการทำให้ไก่หนุ่มสู้ไก่ไวนะครับผม เราทำยังไงนะครับ ที่ซุ้มฟาร์มของผมก็ได้จับไก่หนุ่มนะครับผมขังชำนะครับ ขังชำไว้แล้วก็ให้เขาเวียนสุ่มตัวเมียนะครับ ไก่ประมาณ7 เดือน8 เดือนก็ ชำแล้วนะครับ เราชำแล้วก็ ให้เขาเวียนสุ่มตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวเมีย นะครับวิธีการก็ง่าย ๆนะครับ ปล่อยเวียนทุกวันนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เวียนวันละ 10-20 นาทีนะครับผม ได้ประมาณสัก1 อาทิตย์ก็เขาก็กล้าแล้วครับ รับรองครับสู้ไก่ทุกตัวครับผม ตัวนี้ก็เป็นชุดโตนะครับ ชุดพม่าอินเดียเป็นชุดที่โตครับผมจับก่อนชุดนี้นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก1 เดือนก็น่าจะ เช็คได้แล้วนะครับ ออกพรรษาก็น่าจะเช็คได้แล้วตัวนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม